สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันใน part ที่3นะคะ
กับเกมที่มีชื่อว่า
กับเกมที่มีชื่อว่า Limbo
พระเอกมีชื่อว่า
ลิม
สะ
สเตฟาน น้องสาวชื่อสเตฟานี่นะคะ
โอเค
พ่อชื่อสเตแม่ชื่อฟาน
เราไปลุยกันเลยใช่ไหมอันนี้ปะ ไปเลยไหม
โอ้
อันนี้แหละก็
ด่านนี้เคยเล่นไปแล้วอะ
ไม่ใช่ก็มันเสี่ยงไง ไม่ถูกอ่ะก็ที่เราเริ่มตั้งแต่อีกาถูกปะ
<laughs> ใช่
อย่ามือไปเลยเดี๋ยวเสียเองไม่ได้ยิน
ตอนนี้เนี่ย part 2อะ
ต้องคอยพา
part 2อะเล่นไปแล้วเนี่ย
โอเค เรื่องราวก็มีอยู่ว่า
วนไปวนมา
สเตฟาน ต้องไปหาน้องสาวอันเป็นที่รัก
ใช่ เราไม่ต้องบอกเขาน่าจะดูหลายช่องแล้วละมั้งเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าที่เขามาดูเพราะว่า
ช่องนี้แปลกนะครับ
ช่องเราดี เล่นวกไปวนมานะคะ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ Baby Mild ว่างก็เลย ให้มา cast เกมนะครับ
แล้วไปเอาผลสอบวันไหน
เข้าไปเอามากันหมดแล้ว
เอาเหรอ
ทำอะไร
อุ้ย
อันนี้เป็นอธิบายด้วยครับ
เนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะมี
คุณให้ตรงๆหน้านะ
ตรงนี้เราก็จะเป็นแบบคนนอนตายนะคะแล้วรอให้หัวล้านคุงมาจมน้ำ
ที่หัวมันเป็นอะไรครับ
ที่หัวมันมีหนอนหยุกหยุยจ้ะ
เราก็จะกระโดด
กระโดด
เหยียบมันเป็น
เหยียบหัว เหยียบตูด
สะพานนะครับ
หัวไหลตูดอะหัวไหลตูด
เดี๋ยวจบเกมนี้เราจะแคส เกมเศรษฐีต่อนะ
เราไม่ใช่เศรษฐีเราเป็นคนรวยป่ะ เราต้องไปดึงไอหัวล้านคุงเมื่อกี้มานะคะ
ดูสภาพ บ้านคนรวย เฮ้ย
บ้านรวยค่ะนี่
เละหมดเลย
มียันด้วย ยันโคมไปนู่น หน้าโอ้โหครูหน้าหนูโซมาก <laughs> หน้าหนูโซมากครูหนูอยากไปว่ายน้ำ
แล้วเหยียดถุงด้วย ใช่อยากไปราชภัฏลุงเขาบอกว่าเสาร์หน้า
เสาร์หน้า
เอาให้มัน
บทลงหนูบอกไปแล้วถ้าเกิดไม่ไปคือไปไปคือไม่ไป
นี่นะคะ
เขาจะได้พูดผิดแล้วเขาก็
ไป อัชชอแล้วเราก็ไป let's go
ภาคด้วย
let's do it ฮะครูอะไรนะ
ภาคสิ
กำลังพากอยู่
กำลังภาพกำลัง
นี่นะคะย่า ก็คือว่าต่อไปเราไม่รู้จะเป็นด่านยังไงอีกนะเพราะว่า
สไลด์เดียวปลดล็อก
เล่นไปแล้วก็ลืมเพราะว่าเราเล่นผ่านไปแล้วไง
รหัสอะไร
ก็ตรงนั้น
อุ้ย
ตรงไหนวะ
กระตูด
ตรงที่อะไรนะ
มันไปถึงน้ำท่วมแล้วอะ
ที่ลากเรือ
ไม่ใช่โอ้โหลากเรือนั่นแรกๆเลยครู มันถึงตอนที่ เราต้องเอา อะไรอะ เอาหนอนไปให้กบกินแล้ว
กบตัวใหญ่ปะ
เครื่องฟ้าฟ้า
นี่นะคะเราก็จะไอ้ชะรอฉันด้วย ตายหมดเลย <laughs> นี่นะคะก็จะไปเรื่อยๆ ครูมันไม่มาทำหน้าที่เลยทำอะไรอยู่นะ ฮะ คุณมีน
อย่าโดน
โอ้
คุง
พัดลมอย่าโดน
ย
คุณมีนคุงคุณมีนคุง
พัดลม อย่าโดนพัดลม
ต้องอ่านเอาผลสอบนะ
เดี๋ยวเสียงพัดลมมันไม่ใช่เปิดได้แต่ว่า
ร้อนให้หมดนั่นแหละจะได้ไม่มีพัดลม
เดี๋ยวอ่านหนังสือการ์ตูนได้
การอัดคลิปที่ดีนะครับ จะไม่เปิดพัดลมนะครับ
ใช่
แม้ว่าจะเหงื่อแตกเหงื่อท่วมก็ไม่เปิดครับ เพราะว่าเสียงพัดลมจะเข้า
แต่ว่าอยากให้มีพัดลมเพราะว่าคุณโอเยนไม่เคยอาบน้ำอ่ะแล้วเวลาอากาศร้อนอ่ะแล้วกลิ่นมันโชย
อ่านไม่ออก
ไม่จริงครับ
<laughs>
เป็นที่ห้องเขา
ไม่จริงอ่ะ
อะไรวะเนี่ยคุณไม่สามารถเข้าได้เมื่อเติมตังค์
เครื่องมันค้าง เครื่องมันค้างวะ
เมื่อไม่มีตังค์
มาเร็วหัวล้านคุง
เฮ้ยมันบอกว่าอะไรอ่ะ
เราด้วย
มันบอกว่าอะไรอ่ะคุณไม่สามารถเข้าไปได้
อะไรคุณไม่สามารถเข้าได้
เฉพาะไม่เติมตังค์ อะไรสักอย่าง
อะไรมึงอะ อะไร2546
เออดี
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
อุ้ย ตอนนี้เราถึง
แล้วล
คุณครูชวนถามทำไมเนี่ย
งไปในน้ำทำไม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตอนนี้สเตฟานนะครับ
วิ่งวิ่ง
กำลังเดินไปอย่าง ขมักเขม้น
ตาค่ะหนูอยากมีตาแบบเขามั่งเลยตอนกลางคืนก็สามารถมองไฟได้
สเตฟานนี่เป็นคนขี้ขลาดนะครับ
คุณเห็น
ทำไมล่ะ เล่นมุกนะสเตฟานนี่เป็นคนขี้ขลาดนะครับ
เพราะว่า
ตาขาว
<laughs>
<laughs> เงียบเงียบกริบช่วยหัวเราะหน่อย
เฮ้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 
หน้าตาไม่ดีอ่ะเล่นมุกดิ
นี่คือเขา ไม่เห็นรูปหรอก
เหงื่อออกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก็
เอาแล้วไม่เปิดพัดลมอ๋อจำได้
อย่าเวลาแคสเกมนะครับ ต้องมันจะเป็นการฝึกความอดทนขนาดหนึ่ง
เขาทนได้นะคะเพราะว่า
เหงื่อ
ผมทนไม่ไหวแล้วผมต้องออกข้างนอก
เขาไม่ได้อาบเพราะเขาไม่ได้อาบน้ำนะคะ
เสื้อสองตัวครับ
ผมไปข้างนอกดีกว่าโอ๊ย
เฮ้ย
ไปแล้วบ๊ายบาย
ผมไม่พาคุณคุณต้องอยู่แคสด้วยกัน
ร้อน ร้อนนะ
ไม่ได้คุณต้องอยู่แคส
ใช่
คุณได้เห็นหน้าตรงๆนะ
หนาวอ่ะเอ้ยหนาว หนาวว่ะ ต้องไม่ปิดลำโพง ไปชอ
ต อนนี้ก็ไต่
เย้
ผ่านไปแล้วนะครับ ไปไหนต่อครับ
ตอนนี้เราก็จะไปเอาหนอนครูเปิดพัดลมดิ
<laughs> ทำไม
เปิดพัดลม ไม่ให้ลำโพงเปิดหรอกโอเค
หนูต้องโดนแค่ขาเอาหัวนี้ เอาโทรศัพท์มา
เนี่ยดูหน้าหนูดิเหมือนไปอาบน้ำมา
เอาโทรศัพท์นี้
ทำไมเราไม่ไปแคสที่บ้านพี่จัง
จะได้เปิดแอร์นอนเย็น
มีแอร์ด้วย
เอาพัดลมไม่ใช่เอาโทรศัพท์อันนี้
ๆนี่นะคะ โอ
ขา
เค
ให้มันอย่าให้โดนลมไม่
นี่นะคะ เดี๋ยวหนูจะบอกแม่ให้ติดแอร์ที่เนี่ย
โอ้ย
โอ้แล้วหนูเข้ามาวันนั้นหนูเล่นคอมเนี้ย มีจิ้งเหลนด้วย
ดีไม่มี
ลุงออกยิ่งกว่า
<coughs> ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราโดนหนอนกัดแทะสมองแล้วนะคะ เราก็จะไปเรื่อยๆ
เราจะจบคลิปที่เดิมนะครับจำได้ไหมตรงไหน ตรง
ทำไมอะทำไมต้องเอาที่เดิมอะฮะ
<laughs> มันจะได้พอดี <coughs> ออกเสียงนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ เราทำผิดนะคะ
<laughs>
เราต้องให้ตายนะคะ
ดัง
อิลิมโบงตายซะ
สเตฟานสเตฟาน
ตาย อ่ะ stay front นี่แน่
ตีนตีนตีน
<laughs> ขอโทษ เป็นอะไรมั้งเนี่ย จะตบเลย
คุณไม่มีแรงหรือไง ไม่ใช่คนนี้คนนู้น
อ้าวตอนนี้นะครับสเตฟานนะครับ กำลังเดินนะครับไปอย่างขมักเขม้นนี่นะ
แล้วก็โดนหนอนใช้หัวนะคะ
<laughs> พูดอยู่ได้คำเดียว
โดนหนอนใช้
เดินไปอย่างภาคเพียรอุตสาหะนะครับ
ใครว่าเขาวิ่ง
ให้
เอาเหรอครับ
อยู่
คนที่ดูภาคเหรอแล้วคนเล่นไม่ภาคบ้างอะ
ให้คนที่ไม่ดูครับ
นี่
ตอนนี้นะครับสเตฟานกำลังผัดกะเพราอยู่นะครับ
เราก็กำลัง
ทำไมเน็ตไม่มีเลยวะ
นั่นมันแม่หนูครู นั่นมันสเตฟานไพ <laughs> เย้ เราก็หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ
ยังไม่ตายครับ
อะไรครูนี่ เมื่อคืนน่าจะไม่ได้นอนแน่เลย
นะครับ
<laughs> เราคนเดียวนั่นแหละ ครู ยังแคสยังไงดีอ่ะ
คือ
ไม่รู้
แคสตามสไตล์คนแคส
ใช่
นั่นแหละแล้วก็จะแคส
ตามสไตล์คนแคส
ขอเพลงหนึ่งเพลงครับสำหรับคลิปนี้
<laughs> ไม่รู
ผมว่าเพิ่มความมันด้วยเพลงจัดว่า
้
เอาเพลงขำๆหนึ่งเพลงครับ
ค่อยใส่เพลงที่หลังไปจบ
ให้เขาร้องครับ
ตอนแรกๆมันก็เงียบๆไปแหละ
อย่าไปเลยบางกอก
ทำได้ไหม
<laughs>
ผมไม่ขำด้วย
ก็คือว่าถ้าใครมาเม้นนี่รับรองเม้นจุดจุดจุด มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
แม้นว่าเฮ้ยได้ไปดีโว้ย
โอ้โหหนูเล่นอ่ะดีแต่ว่าหนูแคสไม่ค่อยเป็น
กด ไม่ใช่ว่าคลิปนี้กดแย่500กว่าคน
ครูแคสดิ
ตอนนี้นะครับ สเตฟานนะครับ
ตกหลุม
ก็กำลังจะ
คอ
ผ่านไปอย่างขมักเขม้นนะครับ
ตกหลุมอยู่เนี่ย
สำหรับคลิปนี้กระทืบไลค์ถ้าเกิดถึง 70,000 ไลค์เราจะมาแกล้ง เบบี้ไมล์กัน
ต่อไปมึงคงไม่ได้
ต่อไปเราจะกินมาม่าเผ็ดเกาหลีกันนะครับ
ลงคลิปแล้วล่ะ
เออใช่เดี๋ยวไปซื้อที่บิ๊กซี
อ๋อไม่ใช่ครับ คนละเกมคนละเกมครับ
ไม่ใช่ซื้อไอ้นี่ดิ
อ๋อ
ซื้อที่ อะไรเดอะซันอะ
โลตัส นะครับ
เดอะซันอะมี
The Sun นะครับ ไปซื้อที่ ดวงอาทิตย์ เราต้องออกไปนอกโลก
ไม่ใช่อะ
โอ้ รีบจบไปแล้วไม่ไหวแล้ว
ร้อนอ่ะ
ไม่เป็นไรทนได้ทนได้
Wi-Fi ไม่มีแล้วโว้ย
ตอนนี้ก็แคสกันอย่างเหงื่อแตกนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้พัดลมเข้าในลำโพงนะครับ
คุณเป็นอะไรของคุณ น้ำมาสิ อีน้ำบ้า
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ทำไมเราไม่ทำมาม่าเผ็ด
ตอนนี้กำลังถึงนี้อยู่
โอเคครับ
ทำไมเราไม่ทำมาม่าเผ็ดแบบบ้านๆเอาพริกใส่ไปให้หมด
ก็คือว่าก็ขอโทษด้วยนะคะที่เล่น
โอ้โห กาก
กลางพงอะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเจ็บเราเล่นนะคะเราไม่ได้อยากจะว่าอะไรกันนะคะเรา
ขนาดผู้หญิงนะไม่นับถือ
เราจะไม่ใช้คำหยาบ
ขอโทษ
แต่เราจะใช้คำไม่สุภาพ
ไม่ได้ว่าอีกอย่างก็คือไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนาว่างั้น
คุณเป็นอะไรของคุณ
ตอนนี้นะครับ
นี่นะคะก็ขอฝากผลงาน
ริม
Resident Evil 7
โอ้โหริมโบก่อนครับ
<laughs> คุณโอเยนเขาแบบ สุดขั้วเลยนะคะ
โอ้ ย
รองคุณ
ไอ้ลุง ไอ้ลุงบ้า
<laughs> เขาเป็นอะไรของเขา ก็คือว่านะคะเราก็จะ
อะไรมันเกี่ยวกับเกมนี้มั้ง
ตอนที่เขาพากนะผมเห็นน้ำลายเขาเต็มหน้าจอเลย
เขาอยากจะสงสัยเขาคิดว่าวิแจ็คคุณเซ็กซี่มากเลยแจ็ค
ต่อ ไม่พอโน่นแล้ว
<laughs> โคอ๋อ
เอาแล้วถึงไหนแล้ว
มันกระโดดไม่ไปอ่ะดูดิคงไม่น่า
ปิดคลิปเลยปิดคลิปปิดคลิป
ค้างแน่นอน
ไม่เอายังไม่ถึงไหนเลย คนดูน้อยแน่เลยอ่ะดูหนูดิ
กดแย่ไปเยอะๆเลยนะใครถ้าเกิดกด
ไป เราชาวนาอยู่กับควายดูเดือดเทียนไข มีอยู่ควายสองตัว
อะไรนะเดี๋ยวก่อน
ไม่นับถือผู้ใหญ่เลย
อะไรมาถึงควายสองตัว
เอ้า
นี่
อันนี้คน
ครับ นี่
แต่คนกับควายอยู่ด้วยกันได้เพราะอะไร เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยอาบน้ำสกปรกเหมือนควาย เราจะมาดูกันไหมคะว่าโอเยทำอหย่าง
ถึงไหนแล้วปิดได้แล้ว
นี่นะคะ เราจะทำให้ไฟแลบๆร้องไห้หาพ่อเธอเหลื
มันไม่มัน
สุดยอดมาก
อเห็นเธอตะโกนหาพ่อ
นี่คือหน้ากากทุเรศ
<laughs> หน้ากากอนามัยนะคะ
ไม่ใช่ทุเรียนหน้ากากทุเรศ
เรื่องอะไรอะหนูไม่เคยดูหน้ากากอะไร
นี่หน้ากากอีกาก
The Masked Singer
ไม่ใช่อีกาอีกาก
อีกค่ะ หนูว่าน่าจะเป็นครูล่ะไม่ค่อยอาบน้ำอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยครูแล้วไงต่อ
คราวที่แล้ว
ได้แล้ว
ไอ้นี่มันเลยคราวที่แล้วแล้วนี่
ยัง
คราวที่แล้วมีนี่ด้วยนะ
ตากล้อง ตากล้อง ถ้าเกิดคุณเป็นหน้ากากคุณจะเลือกหน้ากากอะไรหน้ากากโอ่ง
ก็คือ หน้าแบบ
หน้ากากยังไง
อับแอร์
แล้วคุณล่ะถ้าเกิดเป็น The Masked Singer คุณไปร่วม งานคุณจะเป็นหน้ากาก
ไม่รู้อ่ะแต่เป็นทีมทุเรียน
หน้ากากส้มตำ
ไม่เอาทุเรียนห้ามเอาทุเรียน
หน้ากากคก
หน้ากากลำไย
หน้ากากสากกระเบือ
ลำไยกลัวลำไยมึง
สากกระเบือ
หน้ากากสากกระเบือ
เอาผ้า
นะคะ
หลับอะไรไง
ก็คือ เมื่อคืนง่วง ต่อไปนะนี่คะตอนนี้ก็ฝนตกหนักนะคะก็ ฝนตกหนักนะคะก็อาจจะมีน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่แถวๆปริมณฑล
ไม่ใช่พยากรณ์อากาศไปกันได้แล้ว
โอเคไปกันเถอะ
และคลิปนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ผมว่าปิด
ยังไม่ถึงเลย
เอา
มันต้องน้ำท่วมอีกสัก2 ครั้งอะ
มันจะยาวไหม
ฝนตกอีกสักครั้งหนึ่ง รวมทั้งหมดแล้วเป็น 3-4 ครั้ง
ฝนตกนะครับ
มันก็จะได้พายุประเทศจีน
บ้านใครมียายชื่อฉิมระวังยายออกไปข้างนอกนะครับ
ทำไม
เพราะว่า ยายฉิมเก็บเห็ด เคยได้ยินนะครับ
<laughs> ครูเมื่อคืนครูน่าจะไม่ได้นอนจริงๆแล้วล่ะหนูว่า
อะไรวะไม่เคย
ยายฉิมเก็บเห็ด แล้วแต่
เขาน่าจะเล่นเกมมากจนเกินไป
เล่นเกมมากเกินไปมันไป ถึงกับสมองนี่หายไปในพริบตา
ใช่เนี่ยแหละคุณครูอู
โอ้วะ
คุณมาแลบลิ้นใส่ผมทำไม
อาราเล่ ผู้หญิงที่สวยที่สุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายตายหาแล้วตายแล้ว
นี่อาราเล่
โอ
อันนี้ อาราเล่
้คุณครูทำหนูตาย
อาราเล่นะ
หน้าตาหนูนั่นละ
เอาก็คลิปนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ
ยังไม่ผ่านด่านนี้เลยอะ โอ้โห ก็ฝากเกมเศรษฐีอันใหม่ด้วยนะคะ
โอ
ยั
้
กำลังจะแคสกันในไม่กี่วินาทีนี้หนึ่ง
งไม่ได้
พูดทำเพื่อ แรงตายไม่ชัดเพราะพี่เพิ่งหัดเมื่อวานนี้ ลูกคอ
ช่วงนี้พบกับไม้ทองคำเด็กนะครับ
ไม่ปลดหนี้
ไม่จะทำให้หมดนี่ไม่หมดนี่ใช่ปะ
นี่นะคะเราก็จะมา กันต่อไม่กี่นาทีนะคะอ่ะกำลังคุยเรื่องอะไรวะ นี่นะคะก็คุณโอเยตก็กำลังเคลียร์โทรศัพท์ให้
ค้างอ่ะ
เกาๆอยู่ ใช่
ไม่ใช่โทรศัพท์
ซื้อให้ใหม่ดิ
ค้างอ่ะ
ชื่อให้ใหม่จี จื้อไอ้ใหม่จีจื้อไอ้ใหม่จี
110 ปี
เขาชอบอ้อน
จื้อไอ้ใหม่อะจื้อไอ้ใหม่จี อะจื้อไอ้ใหม่จีอะจื้อไอ้ใหม่ตายตายพอดีหาย
จบเลยจบเลย
นี่นะคะ เราก็ขอ จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่า
คลิปนี้เป็นคลิปที่น่าเบื่อที่สุดเท่าที่จะทำได้
เอาเลยเอาเลย
เราก็จะมาเจอกันนะคะก็ขอไปศึกษาก่อน ว่าตรงนี้มันทำยังไงเพราะว่าลืมแล้วอะ
เจอกันใหม่ใน part ที่
ศึกษายังไงก็ไม่รู้
สี่
อย่าลืมกด
ใช่ไหม ไลค์ Subscribe ถูกใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
โอด้วยโอ ไม่ใช่งานบวชโอ้โห
โอ้
ไม่ใช่งานบวช
ย นะคะ
บ๊ายบายทำท่าบ๊ายบาย
บุยบุย
ไปได้นะ
บุยบุย